สวัสดีค่ะมาพบกับช่องแม่น้องมิคพารวยนะคะในช่วงแนวทางฮานอยบวกลาวพัฒนานะคะของวันที่ 18 กุมภาพันธ์นะคะนะ แนวทางของฮานอยวันนี้สามารถใช้ร่วมกับลาวพัฒนาได้นะคะใช้สูตรเดียวกันนะคะนะ ก่อนอื่นเรามาดูผลของวันที่ 17 กุมภาพันธ์กันค่ะ ลาวพัฒนางวดที่แล้วก็เข้ากันที่ 21 นะคะสูตรเด่น 2 กับ 1 นะคะ ตัวเด่นตัวเจาะนะคะตัววิ่งตัวรูดนะคะเข้ากันไปที่ลาวพัฒนาเนาะ ก็ มาดูแนวทาง ผลของฮานอยนะคะวันที่ 17 กุมภาพันธ์กันนะคะว่าเลขของทางช่องเข้ากันไหมนะ พิเศษออกที่ 63632 นะคะพิเศษหลุดนะคะพิเศษเข้าตรงไหนเข้าที่แม่บอกว่า3936 สวยนะคะของวันที่ 17 นะคะนะ ปกติออกที่ 75545 นะคะเข้าที่ตัวเด่นตัวเจาะนะคะ แล้วก็เข้าที่กำลังเลขนะคะนะเป็นตัวที่แม่บอกว่าแม่ชอบนะคะของวันนี้นะของวันที่ 17 นะคะแม่ชอบ 45 เนาะ VIP เข้ากันที่ 00849 นะคะเข้ากันที่วิ่งรูด 4 นะคะนะ เจาะไม่ถึง 49 นะคะ กำลังเลขนะคะกำลังเลขมา 4 มา 5 นะคะกำลังเลขที่จะไม่เห็นได้คือ 4 กับ 5 นะคะมาปกติและ VIP นะคะเด้งบนล่างเนาะ ค่ะมาดูแนวทางของวันที่ 18 กุมภาพันธ์กันค่ะ 18 กุมภาพันธ์นะคะ ฮานอยบวกลาวพัฒนานะคะวันนี้เด่นที่ 5 กับ 2 นะคะ 5 กับ 2 แม่ค่อนข้างจะชอบ 2 นะคะวันนี้นะ ก็ ตัวเด่นนะคะ 05 ก็สวยนะ ตัวเจาะนะคะ 05 15 25 95 35 45 24 25 อีก 25 เขียนตามสูตรเนาะ 26 27 28 23 นะคะ ตัวเด่นคือตัวดาวนะคะ วันนี้ค่อนข้างจะชอบ 2 นะ ส่วนตัวนะคะ 2 ที่แม่มองสวยวันนี้ก็เป็น 26 28 นะคะนะ กำลังเลขนะคะกำลังเลขที่จะไม่เห็นได้คือ 5 กับ 6 นะคะ อาจจะเอากำลังเลขไปจับ แบบ 26 25 ประมาณนี้เนาะ เลขตารางนะคะ ตารางเลขนะคะ เด่นที่ 24 52 40 นะคะ ตารางเลข จับนะคะ 2 3 ตัวได้นะ ลาวพัฒนางวดก่อนก็เอาตารางเลขไปออกนะคะ 21 แล้วก็ตัวเด่นนะคะ 21 ตัวเด่นตัวเจาะตัววิ่งตัวรูดนะคะ 2112 นะคะนะ วันที่ 18 36 39 อาจจะมาได้อีกนะคะนะนอกสูตรเนาะ อาจจะมาได้อีกนะคะ ค่ะเดี๋ยวช่วงเย็นเรามารอลุ้นผลพร้อมๆกันนะคะ ว่าเลขของทางช่องจะเข้าจะปังกันไหมนะคะนะขอให้ทุกท่านเข้ามาแล้วได้โชคกับทางช่องทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ